นายรณชัย จิตรวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการแถลงข่าวสื่อมวลชน โดยมีนายแพทย์ไกรสุข เพชระบูรนิล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก กล่าวถึงสถานการณ์โควิด 19 นายนิรัตน์ ฐากูรบุตร แรงงานจังหวัดพิษณุโลก และนางกัญญารัตน์ จันกลิ่น ประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก กล่าวเรื่องมาตรการเยียวยาช่วยเหลือแรงงานและผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 19 นายธีรัชสิทธ์ วงศ์วาน ผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิษณุโลก กล่าวเรื่องสถานการณ์และมาตรการป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 นางสมิหรา เหล็กพรหม ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลก กล่าวเรื่องการรับรองผลการเลือกตั้งและยื่นบัญชีทรัพย์สิน นายก อบจ. และ ส.อบจ. จังหวัดพิษณุโลก และการเตรียมสำรวจ กกต. ท้องถิ่นระดับเทศบาล เตรียมพร้อมการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับเทศบาล นางสุวิมล เกษศรีบุรินทร์ วัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก กล่าวเรื่องดนตรีมังคละมรดกไทยสู่มรดกโลก อบรมเชิงปฏิบัติการดนตรีพื้นบ้านมังคละระดับจังหวัด ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 มกราคม 2564 นอกจากนี้ยังมีสื่อมวลชนหลายแขนงได้มาร่วมงานในครั้งนี้จำนวนมาก ภายในงานยังมีการจับฉลากรางวัลให้แก่สื่อมวลชนที่มาร่วมงาน ณ โรงแรมนนทรี เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา